แมนยูไนเต็ดแชมป์เก่าสร้างวีรกรรมสุดแสบเมื่อบุกไปเขี่ยอาร์เซนอลตกรอบสามถ้วย เอฟ เอ คัพได้อย่างเหลือเชื่อด้วยการดวลลูกโทษปลิดชีพปืนใหญ่ ห้าต่อสาม หลังจากทั้งสองฝ่ายเสมอกันในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง โดยผีแดงเหลือนักเตะแค่สิบรายตั้งแต่นาทีที่ หกสิบ จากการได้สองใบเหลืองของดีเอโก้ ดาโลส่งผลให้เดอะกันเนอร์แพ้คาบ้านในเกมฟุตบอลถ้วยสองนัดติด เก็บตกห้าประเด็นหลังเกมปืนแพ้คาบ้านตกรอบ เอฟ เอ คัพรอบสาม หนึ่ง ปืนปรับแดนกลางดรอปไร้ปาเต มิเกล อาเตต้านายใหญ่อาร์เซนอลปรับทัพสามตำแหน่งหลังโดนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดบุกมายัดเยียดความปราชัย สองต่อศูนย์ ในเกมแรกของรอบตัดเชือกถ้วยคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ นายใหญ่สเปนิชเลือกดรอปเดแคลนไรท์กับโทมัสปาเตให้นั่งเป็นตัวสำรองโดยที่จอร์จินโยกับมิเกลเมริโนได้ออกสตาร์ท ส่วนอีกตำแหน่งในแดนรุกกาเบรียลเชซุสได้กลับมาเป็นตัวจริงก่อนหน้าเลอันโดนทรอสซาขณะที่ไมลูอิสเคลลี่ยังได้รับบทแบ็กซ้ายซึ่งทำให้อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกต้องนั่งอยู่ในซุ้มอีกเกม อย่างไรก็ดีริคาโดคาลาฟิออรีไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้เนื่องจากเจ็บกล้ามเนื้อ สอง ผีส่งบายินดีเฝ้าเสา แมนยูไนเต็ดกลับมาใช้งานอันตายบายินดีเฝ้าเสาอีกหนหลังจากผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีได้เล่นเป็นตัวจริงในเกมฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพรอบแปดทีมนัดออกไปแพ้สเปอร์ สี่ต่อสาม โดยเกมที่ผีแดงบุกมาแพ้อาร์เซนอล สองต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกช่วงต้นเดือนก่อนรูเบนอโมริมส่งองเดรโอนาน่าเฝ้าเสา นอกจากในด่านแล้วอีกตำแหน่งที่นายใหญ่ชาวโปรตุเกส rotation จากเกมลีกนัดออกไปเสมอกับลิเวอร์พูล สองต่อสอง เป็นการเลือกใช้งานอเลฮานโดรกานาโชออกสตาร์ทเนื่องจากอมัดดิยัลโลที่มีชื่อนั่งข้างสนามหลังเพิ่งต่อสัญญาใหม่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย สำหรับมาคัสแรดฟอร์ดซึ่งป่วยจนไม่มีชื่อติดทีมในเกมแดงเดือดไม่ได้เดินทางมาที่ลอนดอนกับทีมอีกตามเคย ขณะเดียวกันเป็นครั้งแรกที่อโมริมวางหมากสามกองหลังชุดเดิมสามเกมติดต่อกันแล้วจากการส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์มัตไทเดลิกและลิซานโดรมาติเนสลงเล่นพร้อมกัน สาม ประตูล้ำหน้า จะบอกว่าแมนยูไนเต็ดสุดเฮงหรือผู้ตัดสินเป่านกหวีดผิดพลาดก็ไม่อาจทราบได้เมื่ออาร์เซนอลน่าจะออกนำในนาทีที่ สิบแปด จากจังหวะที่กาเบรียลมาติเนลลี่หลุดเดี่ยวไปซัดบอลตุงตาข่ายแต่ท่านเปาระบุว่าเป็นลูกล้ำหน้า สำหรับจังหวะที่ว่าอาร์เตต้าและสาวกท็อปกันไม่ปลื้มแน่นอนเนื่องจากกาเบรียลเชซุสแทงบอลให้มาติเนลลี่ที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก็จริง แต่บอลกระทบแม็กไกวที่ดักเช็คล้ำหน้าจนหลุดไปให้ดาวเตะทีมชาติบราซิลตะบันตุงตาข่ายแต่มีการตัดสินว่าเป็นลูกล้ำหน้า ต่อกรณีดังกล่าวมีการอธิบายว่าท่านเปาเลือกมองว่ากองหลังผีแดงไม่มีเจตนาสกัดบอลด้วยเหตุนี้เขาจึงเป่าว่าเป็นลูกล้ำหน้าซึ่งทำให้แมนยูไนเต็ดรอดพ้นจากการเสียประตูและที่สำคัญเกมน็อกเอาท์ในรอบนี้ไม่มี วี เอ อาร์ ช่วยเหลือผู้ตัดสินด้วย ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับดุลยพินิจในช่วงเวลาเพียงอึดใจเดียวของสิงห์เชิดดำ สี่ สิบตัวไร้ปัญหา หลังจากดวลกันมาถึงนาทีที่ หกสิบ ผีแดงประสบกับปัญหาเหลือนักเตะแค่สิบรายเนื่องจากดีเอโก ดาโลได้ใบเหลืองที่สองจากจังหวะพุ่งเข้าสไลด์เมริโน แม้จากภาพช้าจะชี้ให้เห็นว่าไม่มีการปะทะกันอย่างรุนแรงอะไร แต่ในเมื่อเกมนี้ไม่มี วี เอ อาร์ ผู้ตัดสินจึงไม่มีทางเลือกนอกจากเป่านกหวีดจากปฏิกิริยาของนักเตะ ถึงกระนั้นก็เถอะแม้จะเหลือนักเตะน้อยกว่าแถมเป็นกองหลังอีกต่างหากแต่ทีมของอโมริมสามารถยันสกอร์เอาไว้ได้อย่างตลอดรอดฝั่งแม้ว่าจะเสียประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งให้ทีมเจ้าบ้านทันทีที่สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสต้องเดินออกจากสนามก็ตาม จากสถานการณ์ดังกล่าวมันชัดเจนว่าทุกอย่างเข้าทางอาร์เซนอลเต็มๆเนื่องจากทีมเยือนเหลือนักเตะน้อยกว่าแถมเจ้าถิ่นทวงสกอร์คืนได้ทันทีทุกอย่างจึงดูเหมือนจะอยู่ในกำมือของเดอะกันเนอร์โดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ดีจากสิ่งที่ได้เห็นในสนามมันบ่งบอกว่านักเตะแมนยูไนเต็ดน่าจะซึมซับปรัชญาหลังสามของนายใหญ่ชาวเมืองฝอยทองมากขึ้นทุกทีแล้วจากการเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นและรัดกุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาสามารถรับมือกับลูกเซตพีซและลูกตั้งเตะที่เป็นอาวุธร้ายของเจ้าบ้านได้ตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแม้จะมีกำลังพลน้อยกว่า และที่สำคัญอโมริมน่าจะค้นหาสามแผงหลังที่ดีที่สุดของเขาได้แล้วเช่นกันหลังจากลองผิดลองถูกอยู่นานจนทีมมีผลงานเลวร้ายและเสียประตูบานตะไทยเนื่องจากเดลิก แม็กไกวและมาติเนสโชว์ฟอร์มได้อย่างเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี ห้า โอนาน่าสอนั่งยาว หากจะให้ความเป็นธรรมต่อบายินดีต้องบอกว่ามือกาวชาวตุรกีสมควรยึดตำแหน่งประตูมือหนึ่งของแมนยูไนเต็ดได้ต่อไปในเกมหน้าหรืออย่างต่อเนื่องนับจากนี้หลังอดีตผู้รักษาประตูทีมเฟเนบาเช่ระเบิดฟอร์มในเกมที่เอมิเรตสเตเดียมได้อย่างน่าประทับใจ ว่ากันตามตรงต้องถือว่าการจัดทีมของอโมริมเป็นเรื่องน่าตกใจอยู่เหมือนกันที่เขาเปลี่ยนให้บายินดีลงเล่นเป็นตัวจริงแทนโอนาน่าเพราะเท่าที่ผ่านมาในเกมที่ผู้รักษาประตูชาวตุรกีได้ลงสนามเขาไม่เคยทำให้แฟนบอลผีแดงรู้สึกอุ่นใจในฟอร์มการเซฟประตูสักเท่าไหร่เลย นอกจากนี้ในเกมแดงเดือดที่ผีแดงบุกไปเสมอกับลิเวอร์พูล สองต่อสอง อย่างน่ายกย่องโอนาน่าก็ได้ลงเฝ้าเสามันจึงน่าช็อกไม่เบาที่อโมริมดรอปมือกาวทีมชาติแคเมรูน อย่างไรก็ดีสถานการณ์สร้างวีรบุรุษเสมอและในที่สุดบายินดีกลายเป็นฮีโร่เซฟลูกโทษพาผีแดงที่เล่นกันแค่สิบคนตั้งแต่นาทีที่หกสิบเอาชนะอาร์เซนอลได้ถึงถิ่นด้วยการดวลลูกโทษ ฉะนั้นแล้วมันจึงอาจเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตที่ทำให้เขากระโดดขึ้นมาเป็นนายทวารมือหนึ่งของทีมแทนโอนาน่าก็เป็นได้ อีกทั้งฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในนัดนี้น่าจะช่วยเพิ่มพูนความเชื่อมั่นให้กับมือกาววัย ยี่สิบหก ปีได้แบบเต็มๆเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นการสยบอาร์เซนอลได้สำเร็จถือเป็นเกมแรกในรอบ หก นัดที่แมนยูไนเต็ดกำชัยได้ แม้อันที่จริงเกมที่ลอนดอนต้องถือว่าทั้งสองเจ้ากันก็ตามแต่ยังไงซะการดวลลูกโทษพิชิตทีมปืนใหญ่เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าระบบการเล่น สาม สี่ สาม ของอโมริมเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นทุกทีแล้ว